สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ EDD พอดแคสต์ ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ EDD พอดแคสต์ เช่นกันค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่คนชอบเทคโนโลยีต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะใครที่สนใจงานด้าน IoT หรือ Internet of Things วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Microcontroller ตัวหนึ่งที่ดังมาก ใช้งานง่ายราคาถูก และเหมาะกับการต่ออินเทอร์เน็ตที่สุดในยุคนี้
เรากำลังพูดถึง ESP8266 ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ESP8266 หรือบางคนเรียกมันว่า WiFi Module ตัวนี้ถือว่าเป็นของเล่นยอดนิยมในสายงานอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ก่อนอื่นขอถามสำหรับมือใหม่นิดนึงค่ะ ESP8266 จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือชิป Wi-Fi ขนาดเล็กที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้โดยตรง ไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ และที่สำคัญคือสามารถโปรแกรมให้ทำงานเหมือนบอร์ด Arduino เลยครับ
แล้วมันต่างจาก Arduino ทั่วไปยังไงคะ
ถ้าพูดง่ายๆ Arduino Uno หรือ Nano ไม่มี Wi-Fi มาในตัวครับ ต้องใช้โมดูลเสริมเพิ่ม แต่ ESP8266 มีมาให้เลยในบอร์ด แถมขนาดเล็กกว่าราคาถูกกว่า และใช้พลังงานน้อยกว่าครับ
แล้ว ESP8266 มีหลายรุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รุ่นที่เห็นบ่อยๆคือ ESP01 ซึ่งเล็กและราคาถูก แต่ขา GPIO มีน้อย ส่วนรุ่นที่นิยมมากๆ คือ NodeMCU และ Wemos D1 Mini เพราะใช้งานง่ายมี USB ในตัว
NodeMCU นี่แหละค่ะที่หลายคนชอบ เพราะเสียบ USB ปุ๊บก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องใช้ตัวแปลง
ถูกต้องครับ แล้วยังสามารถใช้ Arduino IDE ในการเขียนโปรแกรมได้เลย
คนที่ไม่เคยใช้ ESP8266 มาก่อนต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือติดตั้ง Arduino IDE ให้เรียบร้อย จากนั้นเพิ่มบอร์ด ESP8266 เข้าไปในตัวโปรแกรม แล้วก็พร้อมเขียนโค้ดได้ทันที
ใช้ง่ายแบบนี้ก็เหมาะกับนักเรียน นักศึกษาหรือ maker ที่เพิ่งเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วตัวมันเองยังมีฟีเจอร์หลายอย่าง เช่น เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ทำเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ ส่งข้อมูลไปยังคลาวด์หรือสั่งควบคุมอุปกรณ์จากระยะไกลได้ด้วยครับ
แล้วในทางปฏิบัติ ESP8266 นิยมเอาไปทำโปรเจกต์อะไรบ้างคะ
เยอะมากครับ เช่น ระบบแจ้งเตือนอุณหภูมิผ่านไลน์ ระบบเปิดปิดไฟบ้านผ่านมือถือ ระบบติดตามพฤติกรรมการใช้พลังงาน หรือแม้แต่คลื่นให้อาหารสัตว์อัตโนมัติที่ควบคุมจากโทรศัพท์
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราต้องการทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วยตัว ESP8266 สามารถทำได้ไหมคะ
ได้ครับ มันสามารถสร้างหน้าเว็บง่ายๆ ให้เราดูสถานะเซ็นเซอร์ หรือสั่งควบคุมอุปกรณ์อื่นๆ ได้เลย ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่เบื้องหลัง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาเชื่อม Wi-Fi แล้วมันได้ IP อะไรคะ
ถ้าเราต่อกับคอมพิวเตอร์เราจะเห็น IP ที่เชื่อมต่อได้ผ่านหน้าจอโปรแกรมครับ และเราก็ใช้ IP นั้นเข้าไปดูหน้าเว็บ หรือส่งคำสั่งควบคุมได้เลย
แล้วถ้าอยากให้มันส่งข้อมูลแบบอัตโนมัติทุกๆ 5 นาทีล่ะคะทำได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ มันสามารถตั้งเวลาให้ทำงานเป็นช่วงๆ หรือทำงานเป็นระยะได้ เช่น อ่านค่าจากเซ็นเซอร์แล้วส่งขึ้น Firebase หรือ Blynk หรือ ThingSpeak ก็ได้หมดครับ
แล้วมันสามารถเชื่อมต่อแบบปลอดภัย HTTPS ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ก็จะต้องระวังเรื่องขนาดของโปรแกรมนิดหนึ่งครับ เพราะถ้าใช้ HTTPS ตัว Library และ Certificate จะกินพื้นที่มาก ต้องบริหารหน่วยความจำให้ดี
อีกคำถามหนึ่งค่ะ แล้วมันรองรับ MQTT ไหมคะ
รองรับครับและ MQTT ถือเป็นโปรโตคอลยอดฮิตในวงการ IoT เพราะมันเบาเร็วและเหมาะกับการส่งข้อมูลจำนวนมากแบบเรียลไทม์เช่น เซ็นเซอร์ 50 ตัวส่งข้อมูลทุกวินาที
ฟังดูเหมาะกับระบบสมาร์ทโฮมหรือระบบโรงงานอัจฉริยะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และ ESP8266 ยังสามารถใช้ร่วมกับ Home Assistant Node-RED หรือแม้แต่เขียนแอปขึ้นมาเองก็ได้ครับ
แล้วเรื่องพลังงานล่ะคะ ถ้าเราอยากให้มันประหยัดไฟ เช่นใช้ถ่านหรือโซลาร์เซลล์
ตัว ESP มีโหมด Sleep อยู่หลายแบบ เช่น Light Sleep และ Deep Sleep โดยเฉพาะ Deep Sleep จะช่วยให้ประหยัดพลังงานมาก เหมาะกับโปรเจกต์ที่ใช้แบตเตอรี่
แล้วเรื่องข้อควรระวังล่ะคะ คนใช้ ESP8266 มักพลาดตรงไหนคะ
อย่างแรกเลยคือเรื่องไฟครับ ESP826 ใช้แค่ 3.3 โวลต์เท่านั้น ถ้าเสียบ 5 โวลต์โดยตรงอาจจะไหม้ได้ อีกอย่างคือต้องแยกพลังงานเวลาใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะ เช่นมอเตอร์หรือรีเลย์ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ฟังดูแล้ว ESP8266 นี่น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำระบบสมาร์ทบ้าน หรือเรียนรู้เรื่อง IoT
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรียนรู้นะครับ และหลายบริษัทก็ใช้ ESP8266 ในงานจริงเช่นกัน เพราะราคาถูกเสถียรและปรับแต่งได้ง่ายครับ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ หวังว่าคนฟังจะได้แนวทางในการเริ่มต้นใช้ ESP8266 กับโปรเจกต์ของตัวเองนะคะ
ใครที่ยังไม่เคยลอง ลองเลยครับ แล้วจะรู้ว่าโลกของ IoT นั้นกว้างและสนุกมากจริง ๆ
ถ้าชอบเนื้อหาวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง EDD พอดแคสต์ ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ